โอเคครับผม
โอเค
ถึงตรงนี้ครับผม
อันนี้ละอ่ะอ่าปรับปรุงหน้าค่ะกระมวล
ตรงหน้านั่งไหมครับ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ครับผม ไม่ผ่านนะครับ
ใช่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
น่าจะให้ได้แต่รูปแรกนี่แหละ เพราะว่ารูปต่อไปมันต้องใส่ข้อมูลผู้รับจ้าง
ไม่
พอระบุข้อมูลงบประมาณ
อืม
อ่า
ก็
ใช่งบเดี๋ยวพี่ดูก่อน มันที่สองงบ อ่าไม่เป็นไรคิดงบอุดหนุน
ครับผม
แต่ว่าเงินห้องเรียน อี พี เยอะกว่าเอาเงินอื่นๆอื่นๆโอเคค่ะเข้าไปเลยเก้าหมื่น โอเค บันทึก
อืม
ระบุรายละเอียดสินค้าใช่ค่ะ ปรับปรุงดูซิพิมพ์คำว่าปรับปรุง
อืม นี่ครับ รันมันเป็นอะไรครับ
มันจริงๆมันก็ปรับปรุงธรรมดาแล้วอันที่สองสิ เอางาน ซ่อมแซมและปรับปรุงโรงเรียน นี่ อ่ะเพิ่มเลยโอเค
เอาเนี่ย
บันทึก
ครับผม
ระบุรายละเอียดต่อมาโอเคค่ะ หนึ่งโครงการ
อืม
ราคากลางก็เดี๋ยวนะในปลอ่ะในปลก็เก้าหมื่น ใส่เก้าหมื่นไปเลย บันทึก อ่ะบันทึกเลยค่ะ โอเค อ่ะไปต่อ
เนี่ย
ใช่ อ่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ะเหตุผลเมื่อความจำเป็น
เพื่อ ไม่ได้เพื่อนะครับเพื่อไหม
อ่าเพื่อปรับปรุง อา หน้าอาคาร
เฉลิมก้อนทองทั้งสองชุด
ค่ะ
แต่ว่าเอกสารเดี๋ยวเขาเอามาตามมาให้อีก
หน้าอาคารอรุณกมล
ใช่ค่ะ รายละเอียดดังแนบ โอเคเดี๋ยวเรามาบันทึกบันทึกของงานค่ะ สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ใช่หน่วยงานงานปรับปรุงซ่อมแซม
โอ้ต่าง
บันทึกค่ะ
บันทึกเลยครับ
ใช่
ครับผม
อ่าแต่งตั้ง
แต่งตั้ง
แต่งตั้งแล้วก็คำสั่ง
คำสั่ง
โอเคบันทึก
บันทึก
เน็ตมันช้าเอาใหม่ดีลงไหมได้ไหม รายการโครงการ
โอ้ไม่ใช่ กดย้อนได้ไหม
ใช่ได้ได้ ไม่ใช่ เสียงยาว
เพื่อปรับปรุง ปรับปรุงอะไรนะครับ
หน้าอาคารเรียน
หน้าอาคาร เรียน
อรุณกมล
ใน สิบห้าวัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไปขั้นตอนที่สอง ใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ไปต่อเลยค่ะ บันทึกแล้วไปต่อเลย ไปต่อเลย
ปิดเครื่องอะไรได้ไหม
ครับน่ารักครับครับผม
ค่ะค่ะน่ารัก
อันนั้นอ่ะมันไม่ได้เลยนะ
ตัวไหน
มือ
อ๋อเดี๋ยวรอพี่เรืองมาก่อน
แต่งตั้งกรรมการ
อ่ะ เอ๊ะบวกค่ะ
ไม่ใช่บวกโอเค
คือเขาลืมใช่ไหมคะจักริด
อืม
จักริด
จักผิด
ใช่กรชสระอิ
กรช
กอไก่ ไม่ไม่ไม่จักถูกแล้ว
อ๋อ ช
จักอันรอเรือก่อนค่ะ
จักริด
ลบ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 อีก อ่ารอเรือกอไก่
กอไก่
รอเรือสระอิชอช้าง
อ๋อจักริด
อ่าใช่จักริด เหลิมสาละ อ๋อคือบ่มีเรา มีอยู่นะสูเลย เอาไหม
คือว่าผิดพลาดครับ
เออเน็ตบ่ไป เอาใหม่คลิกบวกใหม่ลองลองคลิกบวกใหม่
ต้อง เดี๋ยว
นั่นไงว่าอยู่เป็นประธาน คือประธานกรรมการฐานบันทึก คือ เพิ่มรายชื่อคนที่สอง คุณเอ่อรองณรงค์ฤทธิ์ มีบ่เนาะ อย่างบ่มีอยู่ อ่าไม่มีเอาคนอื่นใส่ก่อนเอาเป็นคุณครูสุทัศน์ โอเคค่ะเป็นกรรมการ โอเคคนที่สามคุณครูเสกศักดิ์มีมีมี
ไล่ถึงห้องเบิดเลยเด้
เออถ้าอยากให้ประเทศนี้อ่านโหลด
คือปล่อยเยอะเกินไปละ
เออ
ไล่ปุ๊บมาหมดเลย
กรรมการโอเคค่ะบันทึกเลย
ไม่ถ่ายไม่เข้า
คือแต่งจัดตั้ง
ไม่ทำอะไร
จัดทำ
ถ่ายไปถ่ายมาค้างไม่เสร็จ
อ่า
ไม่ทำมันนั้นอ่ะ
สงสัยเขย่าไม่แรง
ยังไม่แรงไม่เสร็จจะทำอะไรเดี๋ยวไปถ่ายยกเครื่องหุ่น
ไปเลยค่ะ ไปต่อเลย
ไม่จะทำอะไร เนี่ย
ไปต่อเลยค่ะ
นะ แม่ครัว บอก สาม
กับสำนักหลัก
ใช่
สองรอบเขาทุกวันก็ใช่ไหม
อ่าบันทึก
ใช่
เลขที่หกสิบสอง
สองรอบมันต้องเอามาคำนวณให้เขาด้วย
ทับสองห้าหกแปด
ถ้าเขาจะไม่เตรียมหลักมาก่อนเขาเปิดเขาสิเสียภาษี
วันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่ง
แม่จะถึงเที่ยงนะ
ชื่อเลขคำสั่งยี่สิบเก้าทับสองห้าหกแปด
แต่แม่แม่ได้ไปหลายเดือนแล้ว มันหอน
วันที่ยี่สิบสอง
นี่ยี่สิบสองอันนี้มันใหม่แล้วสิบเจ็ดแล้ว
โอเคค่ะอันนี้ก็ยี่สิบสอง
อืมมันมันเป็นสองรอบ
แล้วก็บันทึกเลย
สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สี่ไม่หรอ
ยี่สิบสี่ไม่
มันอยู่ในสิ้นเดือนใช่
แต่
มัน
ไหม
จริงๆมันต้องเป็นสัญญาจ้างนะ
มันเดือนห้า ตอนที่เขาไปเบิกก่อน
ยังไงครับนี่
ไม่ไม่มันยังไม่ถึงอ่า
มันจะเป็น
อืม
งานสัญญาจ้าง
มกรา
ครับผม
โอเคงั้นเธอก็ไปต่อ
ที่สี่มันจะไม่เบิก
มีแก้แล้ว
ไม่เสีย
ให้หมองแม่ว่าได้ไม่มีคนลงมา ที่ของหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อห้องที่เบิกนั้นกับตัวรวม
อืม
สิบเจ็ดนี่คือหนึ่งสองสอง สามสองหก ยี่สิบสี่
ต้องไปดูเอกสารใหม่ว่าถูกใช่ไหม
มันก็ต้องเพิ่มไปเลย
อืมมันจะเพิ่มเองใช่ไหมคะ
ใช่แต่ต้องมาดูอีกทีนึงว่าส่งที่ตอนไหน มันต้องส่งให้เรา ลงวันที่เก้า แล้วทางเราก็ต้องเตรียม มันต้องเตรียมรูปของสิบเอ็ดมาให้เขา
อืม
ให้เราเบิก ต้องบอกสิครับขนาดสิบเอ็ดที่เขาทำ
ข้อมูลนะ
ใช่ มันออกออกเข้าเข้าบ่อย
แม่น
ธรรมดาไปเลยธรรมดาอ่ะไปที่สองเลย
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่จัดทำ
ใช่
โอเครายละเอียด
มันไม่หรอใช่ไหม มันขึ้นเลยตรงนี้
ดูใน Excel มา
เพิ่มรายชื่อผู้ประกอบการ อ่ะ ใส่เลขสิบสามหลักของเราไปเลย
นี่ตรงนี้ที่ทำ
ไปได้บ่ครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
เป็นแม่อย่างนี้แม่ของที่บอกว่าอยู่เขาบอกว่า
ไม่
สาม
หกแปดใช่ไหม ห้องเป็นปีนะหกแปด
สามสามสี่
นี่แหละก็จะแก้แก้แก้ไปให้ก็จะเพิ่มเข้ามา
สามสามสี่
อันนี้มันต้องรวมวันสุดท้ายที่เราเบิกไว้ว่าถึงวันไหน
หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อันนี้ว่า
กี่ลงออกวันที่
หนึ่งหนึ่ง
สามสิบเอ็ดมีนาเนาะ
กี่ลงยี่สิบหกมีนาพศสุดท้ายยี่สิบหก
อันนี้ใส่สามสิบเอ็ดทีเดียว
หึ
ใช่ตอนที่เบิกแล้ว
ไม่ไม่มีแกครับ
ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเราเพิ่มได้
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่
มันเพิ่มแค่นี้
ใช่บุคคลธรรมดา
บุคคลธรรมดา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่วันหกแปด
มีการร้านค้าเลยบุคคลธรรมดาคนเดียวตรงอ่าโอเค
แล้วพวกนี้ก็
อืม
แก้มาแล้ว
นายเฉลิม
เราซื้อยังครับ
ตรงนี้รวม
เนอะเอาซื้อเลย
ซื้อ
วันที่
นาย
ได้ป่ะครับ
เอามา
เฉลิมก็พอ
ข้อมูลวันสุดท้าย นี่ที่ไม่รู้มา ที่ก็ลงของที่ท้ายพอสองวันสุดท้ายที่สิบหก
อ่าเลขที่เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ใส่เลขที่อยู่แก
จะทำ
หนึ่งสองสี่
ได้เลย
เด็กหน่อย
ใช่ค่ะ เบอร์เดบัตรนี่ เบอร์บ่มีกับบ่ใส่
เหมือนกันที่ว่าของของที่เอาลงมา ของเอพี อืม
ตำบล
เพราะอันนี้ใช่เพราะอันนี้เหมือนกับวันที่สิบเอ็ด อืม ที่เขียนวันที่
มึงสอนกลุ่มไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สอนกลุ่มไหน ตอนแรกเซนนี่มาทาง
หืม
เซนเนี่ย
เอ้า หมดแล้วเหรอ
ใช่แกให้แล้ว
อ๋อตัวนั้นหนึ่งหน้า
เออตอนแรกว่าจะทำอีกแต่ว่ายัง
เบอร์
ไม่มี
ท่านลอง
อะไร
เวลา
มีเบอร์โทรเขาไหมคะ
เบอร์โทรบอกเออ
ครับผม
แมนค่ะ
เดี๋ยวไปส่งมาให้
ค่ะ
ครับผม
เอาใช้ไว้ด้วยกัน
ก็สีส้มไหม เต้าหู้
การสอนใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
เอ้า
พี่เอาสลับกับพี่เอาที่มาสอน
สลับกับหนูวันจันทร์
ก็ว่าอยู่
แต่พี่แต่พี่น่ะไล่ไล่ลูกขึ้นห้องแล้ว
แต่สุดท้าย สุดท้ายเปียก็ไม่ได้สอน ก็เลยปล่อยมันเรียนเออหันละมันเรียนไปก่อนหมูอยู่ดอกห้องนี้ เรียบร้อยค่ะทำไมได้ส้มก่อนเพื่อนอ่ะ
อุ้ยไม่ส้มมันมาแต่บ้าน
เอา
รอกินพรุ่งนี้ เดี๋ยวมื้อมาได้กินได้ส้มมาใส่
เดี๋ยวนะ ใช่ หมายเลขยังไม่ได้ก็อีเมลไม่ใส่เดี๋ยวจะใส่ละ
ครับผม
มันเฉยๆต้องไปด้วยแต่
ครับ
ตอนขึ้นไปก็ต้องเดิน เดินกลับไปทางโน้นอีก
ได้
โอ้ยพี่ไอไม่มีที่นั่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นไปดูโลกละ
หัวหน้าไป หัวหน้าไปเขาค้อยังไงครับ ขี่รถไปเลยนี่
รถไปเลยแหละขับรถไปเลย
โอ้ ผมกับหัวมาจากเขาค้อโอ้เมื่อยขนาด
เออมือนั้นมาหอดหาทุ่ม
มันไกล
กว่าจะลงจากเขาค้อน่ะ ออกจากเขาเรียกอะไรอ่ะออกจาก ตรงไดโนเสาร์น่ะบ่ายสองครึ่ง
ตั้งตั้งใจไปตรงเขาค้อเลยเหรอครับไปเที่ยวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ตั้งใจไปเลย
อืม
เพราะว่าคุยกันไว้โดนแล้วก็เลยว่าเอออันว่างว่างตรงกันก็เลยเป็นไป
ครับผม
ลองยังไม่ส่งมาเลย ไป
ตอนตอนกลับมาแล้วมาผ่าน อ่าอำเภออะไรนะของ
มาน้ำหนาวมาน้ำหนาวหล่มสัก
ของ ของร้อยเอ็ดนะครับอำเภออะไรนะ
โพนทองหนองพอก
เออโอ้ รถอ้อยเฮ็ดอันนั้นตก
ใช่ เยอะมากแถวนั้นนะ
ทำไม อ้อยนะพี่ ตกแต่ว่ามันมีอยู่มัดหนึ่ง
เอ้า
มัน
พ่อใหญ่รุ่งเรืองแกไม่มาบอกเออแกไปแล้วบอก
มันไม่แตกนะ
ไปแล้ว มีมี
เราก็บ่ส่งไฟมาให้จะเถื่อ
ต้องบอกกันลงมาอยู่มีเบอร์ร้านเอ้ยมีเบอร์พ่อใหญ่เฉลิมบ่ในอันนั้นเรื่องเข้าไหมพ่อใหญ่เฉลิมอยู่บ่
มีมี อืม
เออมาดู
เออมามา
มีบ่ล่ะเดาเอานะ
มันต้องมีแหละ ถ้าของพ่อใหญ่เฉลิม
พ่อใหญ่เฉลิมก้อนทอง
ก่อนเขาออกแมน
รถดังเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ผู้ใดวะ
มีแต่ผู้เดียว
บอกก็ไปได้เงินกู
มีแต่ผู้เดียวนี่แหละรับงานนะ
สู้อุบแมน
หาดู ถูกนะอันนี้ก็แปดหมื่นถูก
อืม
โอ้รวยเละตัวนี้
รับเป็นบ่เท่านั้นล่ะ
อุ๊ย
<laughs>
อุ๊ย เอาคือบะมี
ใบส่งมอบงานหยังเราก็บ่มีบ่
มีมีแต่ว่ามันต้องมีเบอร์โทรแหละ
ใช่ในใบเบอร์ในใบส่งมอบงานแกต้องมีเบอร์โทรแหละ หมายบ่มีดิบ่ บ่มีอันนี้คำสั่ง
บ่มีอีหลี
เอ้า
นี่ไงศูนย์แปดเก้า
เออสิบแปดเก้า
หกสองเก้า
หกสองเก้า
สี่หนึ่งสามสอง
สี่หนึ่งสาม
สามสอง
ค่ะโอเค
ครับผม
เธอ
บันทึกเลย
ฉันฉันเห็นกล้วยเธออยู่ในถุงอ่ะ
อืม ก็หยัง
กล้วยน้ำว้าฉันเป็นหลักบึงเมื่อวาน
อยู่ใส่ อยู่ใส่
อยู่เทิงโต๊ะ
เดี๋ยวดำเนินการต่อไป ไม่เป็นไรกินของเขา
เออแซ่บ
ถึงตัวใดกินละแม่จะเป็นหยัง
กินยังไงว่าให้ได้ขึ้นไปอยู่มั้ย
กับโอเค
ครับผม
ดำเนินการต่อไป
ฉันจะทำอะไรอ๋อนี่แบบนี้นี่ทำไมแกไม่แก
อิหยังแบบใด
แก
แกขึ้นไปข้างบนไหมแกมีสอนไหมไม่รู้
หรอ
อืม
ก็ฉันให้เขาส่งมาให้แกนานแล้วแกไม่ส่ง
แกอาจจะยังไม่ลงมาไปต่อเลย
บอมันต้องส่งอันนี้มีอย่างแน่หนังสือขอคืนใบถอนหนังสือแจ้ง
อือฮึ
บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านหน้าสมุดบัญชีใบเสร็จ
กันนันเดเราก็มีแล้วนันเด
เอามีหมดแล้วอยู่นี่แต่ว่า เหลือหนานี้ไงขี้คร้านพิมพ์เอง
อันไหนพี่
โอ้อันนั้นนี่ฉันบ่รู้แล้วฉันบ่มี อ่ารายละเอียดค่ะ
จบ
เอ่อวันที่ยื่นเอกสารยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ปิดเดี๋ยวแตน
เก้าหมื่นโอ้
เดี๋ยวโทรแตนรักเขา
หนึ่งสองสามสี่อุ้ยลืมบอกลูกชายว่าแตนมาเดี๋ยว ลูกชายผมมา เดี๋ยว
หมายถึงเด็กน้อยนะบอก
ใช่ไม่ลูกลูกผมเนี่ยพอดีแฟนผมไปรับลูกมาแล้วก็มาเล่นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อสนามอ้าวแล้วใครดู
อ่าแฟนครับผมแฟนวันนี้แฟนไม่ได้ขึ้นเป็นฮัลโหลเต็ง
โอ้
ไอเต็งอย่าเดินมาโดมเด้อ เพราะว่ามันมีแตน
มีรังต่อมันต่ออ่ามัน
รังรังรังต่อรังแตนมันมันมันแตก
ต่อยเด็กน้อยเต็มเลย
อันโดมนี่นะโดมคาง
มองก็สั่ง
มองก่อสร้างนี่นะ เขาเรียกโดมเหรอเนี่ยอันนี้สร้างอันนี้อ้อมเนี่ยนะสร้าง หลังคาน่ะนะ โดมโดม เขาเรียกคอปเปอร์วีเหรอโมหูจักละ อันนี้แหละ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวยางมาเด้อเดี๋ยวยางมาเด้อครับผม โอเคครับผม โอ้บ่บ่แล้วมื้อนี้บ่แล้ว <laughs> บ่แล้วไงครับผม ครับผมสวัสดีครับ น้อยใจแล้วหนึ่งอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ เออเป็นเหมือนกันนั่นแหละ
อ่าครับผม
ถ้าในมุมผู้หญิง
อืมบันทึกกันป่ะครับ
เออ
ตรงไหนต่อนะ
ดำเนินการต่อไป
เออต่อไปนะครับ
อืม
ยืนยันชนะ
ยืนยันค่ะ
ครับ ไอ้มาบะครับ
โอเค รายละเอียด บันทึก ต่อไปเลย
บันทึกกันนะครับเนาะ
กันเลยได้ยากพี่แอนคือเก่า <laughs> ลูก
ลูกอืม
เลยได้ยากพี่แอนคือเก่า
ไม่เป็นไร
งานซ่อมอ่ะโอเคบันทึก
ไปฝากพี่อันเสนอค่ะพี่อันว่ามียัง
ไปต่อ
อ้าว ต้องเก็บเมษาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะหนูบอกแม่แล้วไงว่าเดือนสุดท้ายแล้วนะ
เดือนเดือนกุมภา
ฮะ
อืมอืมเดือนสุดท้ายแล้ว
เดือนสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่ามัน
เหรอ
มีนาไม่น่าจะได้ใช้อะไรหรอกจะปิดแล้ว
มีนาก็จริงๆมันเป็นไม่เขาเก็บต้นเดือนมันเป็นของมีนาแต่
เอออันนี้เอ้ยอันนี้เป็นของกุมภา
ไม่ในกุมภานี่ว่ะ
กุมภา
อ้าวแล้วทำไมไม่เก็บมีนาแล้วอ่ะ
เอาไม่ไม่มาค่ะ
นี่บ่พี่ หึ
คุณบอกว่าเดือนสุดท้ายเห
กลับค่ะ
ไม่
รอ
ใช่
บอกครับ
อ่ะ
ค่ะเพิ่นบอกเดือนสุดท้ายนะแม่
ไม่เราไม่ได้กลับมาหน้านี้แล้วกลับสู่
อืม
แต่
เอ่ออันที่สามไป
ใช่
แต่เพิ่นไม่แจ้งรายจ่าย
บันทึกเหรอครับ
เนาะแค่
หมายถึงไม่มี
ก็คง
บอกว่าเหลือเหลือแค่
รายจ่ายใช่ไหม
เหลือ
เท่าไหร่เอาไม่ได้ซื้อทิชชู่อะไรเลยเหรอเดือนเมื่อกี้อ่ะ
เอาไอ้นี่กันเด้อจะสิ
เดี๋ยวเด้อเพราะอะไรนะมันสองพันเจ็ดมันบอก
โอเคไปต่อเลยค่ะ โอเคไปขั้นตอนที่สาม
แม่ละหนูมันมีขอความเก่าเลยนะ หนูถามหนูเบิ่ง
นี่เพราะว่ามันมี
ศูนย์ห้าบาทบันทึกวันที่
นำบ่ได้
สองคนจ่ายสองพันเออสองร้อย
เลขที่หกสิบ
อืม
เป็นสองพันสี่
สองทับสองห้าหก
สองพันสี่
แล้วก็
แปด
บอก
สามคนน้องเนียนน้องหวองแล้วก็โซ่
อืม
วัน
เป็น
ยี่สิบสอง
ที่ยี่สิบ
สองพัน
นะครับ
สองใช่ค่ะ
เจ็ด กี่เดือนแล้วที่เราจ่ายมา
ประกาศยี่สิบสองเลย
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
ครับผม อันนี้ก็ยี่สิบสองนะครับ
พฤศจิกาเริ่มจ่าย
ค่ะ
ครับผม
ธันวา
อ๋อพฤศจิกาพฤศจิกา
ธันวามกรา
สามเดือน
ไปขั้นตอนต่อไป
สองพัน
ค่ะ
ที่เราเหลืออยู่สี่พันสี่
ใบต่อ
นะ ก็ซื้อข้าวน้องของน้องเหรอ
ต้องไปหักลบกบหนี้รายจ่ายขอดู
ครับผม
ค่ะกสินนั่นแหละ
ไม่มันเหลือสี่พันสี่
เสนอหัวหน้าอนุมัติ อันนี้ Idea เข้าของตัวเองใช่ไหม
ของของหัวหน้าครับ
ขอดู
อ่าโอเคค่ะไปของหัวหน้าไปต่อได้เลย
ขอดูรายรับรายจ่ายด้วย
โอเคค่ะไปเลย
ไม่นะแอนมันต้องเป็นหกพันไหม
แม่ไปไล่ดูอันเดิม
ไปต่อ
ขอโทษค่ะ
ประกาศ
นี่ป่ะครับ
พูดเลย
ใช่ค่ะประกาศเลย ไปต่อเลย
เดี๋ยวที่สองหนึ่งสอง
อืม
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 มันหมดยังไง
โอเค
บวกป่ะครับ
เอาเลย
ค่ะ
มันหมดยังไง
เอ่อนี่ป่ะครับ
มันมีด้วยเหรอหมดเร็วจังเลย
ใบสั่งจ้างใช่
ประมาณครั้งที่แล้วน่ะครั้งที่แล้วเลยแม่ที่ได้ทำมาครั้งที่แล้ว
หึ แม่นบ่
อืมแล้วมันจะให้เราเลือกใช่ค่ะแล้วมัน
แม่นแม่นจะแม่นป่ะครับ
ไม่แต่หนูเขียนเอา
จะให้เราเลือก
แล้วก็รายละเอียด
ติ๊กเลยใช่ค่ะ
ไม่
ครับผม
ถ่ายรูปแม่
ใบสั่งจ้างอืม
ใบสั่งจ้างใช่
ยกเว้นว่าสีลบเด้อ
อือปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ต้องเติมไหมครับ
อืมเติมเป็นหนึ่งสองสาม
ทำไมทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
มันมันค้างมาตั้งแต่แรกอ่ะ
อืมเนี่ยเนี่ย
บอก
อืมใช่
นี่คือ
แล้วก็ไม่
เจ็ด
หลักคือ
แล้วแล้วก็ไม่มีการ
เปอร์เซ็นต์
ตั้งแต
แก้เหรอ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่มี
่เดือนอะไรเนี่ยแม่
เอาเจ็ดเปอร์เซ็นต์ออกกำหนดแยกอ่ะ
ไม่เห็น
อ๋อ
แล้วก็ใส่ยอดเต็มลบ
สอง
ธันวา
อ่านท่านว่า
มูลค่าเพิ่มเป็นศูนย์
อันนี้ศูนย์เลยครับ
อืมหักจาก
ใช่ค่ะ
นี่
ข้างบนเป็นเก้าพันเลยเอ้ยเก้าหมื่น
ธันวามกรากุมภา
เอาเหรอคะจ่ายไปเลยเดือนมกรา
โอเค
ครับผม
เก็บเดือนนี้คือเดือนกุมภานะ
สิบห้าวันถูกต้อง
แม่แต่เดือนมกรา
มกราก็จ่าย
รายละเอียด
หนูจ่ายยัง
ระบุรายละเอียดอ่ะอ่ะ
อันนี้นะครับหนึ่งสองจะบอก
นี่อันนี้ไหม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
อืม
ใช่
สี่สี่สามแปดมันเป็น
ระบุรายละเอียดโอเค
ยอดของธันวา
เดือนสี่สองสามแปด
เก้าหมื่น ตรงนั้นก่อนค่ะเก้าหมื่น
ครับผม
อืมสี่สองสามแปด แล้วธันวาก็จ่าย
กำหนดส่งมอบงานสิบห้าวัน
ก็จ่ายไปแล้วพี่ก็จ่ายแล้วพี่พี่จ่ายเงินสด
โอเคกำหน
สิไปหา
เราว่าบ่จ่ายเด้อ
นี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
จ่ายเงินสดเอาเด้อ
แม่
นี่ก็
เก้าหมื่น
หนูก็จ่ายแล้วที่ว่าเฮาได้อันนั้นนำกัน
เออเดี๋ยวเขาได้ละละให้เขาได้ฮักเลย
ท่านว่าเฮาจ่ายแล้ว
ธันวาน่ะใช่แต่ว่ามกราพี่จ่ายเงินสดอีก
อืม
เอาเหรอมก
บันทึกครับ
ใช่
ค่ะ
รา
จ่ายหมดแล้วเหลือแต่ปีนี้ ปีที่แล้วจ่ายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะถ้างั้นน่าจะเหลือปีนี้ใช่ไหมมกราด้วยใช่ไหมปีนี้น่ะ
อยู่ตรงไหนครับอ่านี่ครับ
หนูหลังเพื่อน
เออ
อ่าโอเค
จ่ายตามวันที่กำหนด
ค่ะเลื่อน
พี่แอน
จ่าย
ลงมาเลย
กับพี่เปรี้ยวจ่ายไปก่อนหนูก็
แล้วพี่จ่ายเงินสด
อืม
หนูก็จ่าย
จะมกราแต่ก่อนยัง
ไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
พี่ไม่ได้โอนพี่มันจะมีสลิปไม่มี
ก็เป็นพร้อมกันโอเคศูนย์จุดถูก
อันนี้ศูนย์จุด
ใครอยู่ห้องแต่พี่
ต้องค่ะถ้า
หนึ่งถูกต้อง
ธนาคาร
เป็นจ้างเป็นศูนย์จุดหนึ่งถ้าซื้อเป็น
เอาแล้วนี่ก็
ศูนย์จุดสองครับผม
ศูนย์จุดสองศูนย์แมน
เอาทำไมมันเป็นสี่สี่สาม
บันทึก
บันทึก
แปดตอนแรกมันสี่สองใช่ไหม
สี่สองค่ะสี่สองสามแปด
อ๋อเบอร์โทรศัพท์โรงเรียน
ไม่มันจะเข้าเดิมไม่ได้เพราะ
ลืม ศูนย์
ศูนย์
ว่า
สี่
สี่ห้า
มันเป็นโอน
ยอดนี้
ห้า
ตั้งแต่
เป็นยอดของ
เก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดสี่ห้าใช่ไหม
เดือนของธันวา
ใช่ใช่
เก้าแปดเก้าเจ็ดสี่ห้า
มันจะมาเหลือเท่านี้ได้ยังไง
พลอยจ่ายหลังพี่เปรี้ยวกับพี่แอนสักสองสามวันนี่แหละ
บันทึก
บันทึกไป
เรื่องเขาจ่ายมกราแล้วเหรอ
เปรี้ยวจ่ายมกราแล้วเปรี้ยวจ่ายตอนเลี้ยงน้องบีมเขาบอกว่าให้เปรี้ยวจ่ายเพิ่มเปรี้ยวก็เลยโอนของมกราไป
บันทึก
อืมน่า
ด้วยเลย
น่าจะยังหรือเปล่า
แต่พี่นะพี่จ่ายเงินสด
เปรี้ยวเปรี้ยวทักบอกเขาอยู่ว่าเปรี้ยวจ่ายของเดือนมกราไปด้วย
แต่แกไม่ลงสักทีไงเดือนมกรา
ไม่ มันไม่ใช่เหลือเท่านี้มันเหลืออันนี้ตั้งแต่เดือนธันวา
อ่า
อืม
อ่าแปลว่าไม่รวม
ปะ
เดี๋ยวเอา
ไป
เลข
ก่อน
เคลียร์ไว้เด้อ
ที่ หกสองทับ
หกสองทับสอง
หายไปตั้ง
สอง
ห้าหก
สองพันกว่าบาท
ห้าหกแปด
แปด ค่ะ
ไม่ได้นะ
ยี่สิบสอง
สองสอง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด
สองห้าหกแปดห้าหก
โอเค
อันนี้อะไรกัน
ค่ะสองสองเลย
วันที่ลงนาม
ค่ะโอเคตอนนี้
ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด
ท่านเพิ่นว่าผีบ่ทันจ่ายนี่พี่ก็สิ
เดี๋ยวพี่ไปเช็คก่อนอีกละเช็คจากนั้นเป็นเงินสดบัดนี้
แต่ว่าเออ แล้วพี่จ่ายตอนไม่มีใครด้วยนะเปี้ยว
สิจื้อได้บ่ คุณแม่
คุณแม่บ่มีเอออย่างคุณแม่บ่มีหลักฐาน
ผู้จ้างผู้ผู้รับจ้างผู้รับจ้างนะ
ผู้รับจ้าง ผู้รับจ้าง
แต่ถ้านั้นมัน มันลงเหมือนลงในเล่ม
วันที่รับจ้าง
ไม่ลงในเล่มนั้น
ยี่สิบสอง
ต้องสองสอง
ใช่
ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด
โอเค บันทึก ไปทางตอนที่สอง โอเคดำเนินต่อเลย ดำเนินการต่อไป โอเคตรวจสอบดำเนินต่อไป รายละเอียด
นำข้อมูลขึ้นเว็บไซต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้อมูลขึ้นสู่เว็บไซต์
ดำเนินการต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ก็จะถึงตรวจรับแล้ว รายละเอียด เลื่อนลงมาเลยค่ะ ส่งมอบงาน ทีนี้เอ่อหนังสือส่งมอบงานยังไม่มีแต่ว่าเราก็บันทึกไปเลย
ครับผม
ใช่ ลงหมดงวดงานใช่ค่ะเลือกงวดงานที่หนึ่ง
ครับผม ไม่เสือหึ
ไม่ไม่ค่ะลงตัวแดงเลยดอกจันเลย
ดอกลง
ดอกลงตัวตัวที่มีดอกจันสีแดงค่ะยี่สิบเก้า
อ๋อครับผม ไม่เสือวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด
อ่ะอันนี้ไม่ลงเหรอครับ
ข้างล่าง ไม่ค่ะเลขหนังสือเราไม่มีเพราะว่าหนังสือส่งงานจากจากผู้รับจ้างยังไม่มาปกติเขาก็จะมาแล้วก็ไปรับแต่ว่าเลขเขาไม่ลงเลขรับสารบัญอะ
อืม ครับผมอันนี้
ไม่มีเหมือนกันค่ะยี่สิบเก้า โอเคบันทึกไปเลย
ธันวาจ่ายแล้ว เหลือมกรา
นั่นแหละแกไม่อัปเดตให้เรา แต่พี่จำได้ว่าพี่บอกว่าอันพี่โอนจ่ายเลี้ยงน้องอ่ะที่ว่าให้ครูพี่เลี้ยงออกอีกอ่ะ พี่ก็เลยโอนทีเดียวนี่นำกันนากันต่อไปค่ะ โอเคตกลงกลับถึงหน้าหลัก อ่ะเลื่อนลงมา
ครับผม
ตรวจรับงาน บันทึกค่ะบันทึกหน้าหลัก
มันคือ
ใช่แล้วแล้วก็เลือก
ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งเลยโอเค ตกลงแล้วนะจนถึงยี่สิบเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปด สองห้าหกแปดโอเค ถูกต้องแล้วว่าทั้งหมดบันทึกตรวจรับก่อนค่ะ อืม
ทำไมไม่ลง
เน็ต โอเคเลื่อนลงมาค่ะ
ครับผม
อ่าบันทึกเลย
ครับผม
ปึ๊บ ดำเนินการต่อไป โอเคมีเรียบร้อยทีนี้ Idea ก็มาแก้เอกสารข้างหน้าแต่ว่าเอกสารอะที่มันเป็นเล่มแบบนี้นะคือมันอยู่ที่เต้ย
อืม
เพราะว่าพี่ไม่มีเอกสารแก้ข้างนอกที่เป็น
อืม
อันนี้หรือพี่เรืองอาจจะมีก็ค่อยขอกับพี่เรืองแล้วเอามาแก้
ครับผม ครับผม
ค่ะ อันเดิมไออ่า
อันอีกอันหนึ่งเหรอครับ
ตัวเจ็ดหมื่นอ่ะ Idea ลงไว้เลยจนถึงตรวจรับอย่าเพิ่งลง
ครับผม
อ่ะโอเคค่ะ เหมือนกันคนเดียวกัน วันนี้ Idea ลงไว้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยมาแก้ลง
ครับผม
เอกสารแล้วค่อยปริ้น